โอ้โหไม่ไปแล้วโอ้โหคาคุเฮ้ยคาคุมาแล้ว เออ lucci เป็นสายวิ่ง lucci มาเรียบร้อย ว้า ได้แล้วเว้ย โอ้หนึ่งพันเพชร สวัสดีครับผมมาอยู่กับ JM มิเกล โอ พี ครับผมวันนี้เราจะมาเปิดตู้กาชาตู้ใหม่กันนะครับผมเป็นขอบคุณฉลองครบรอบ ห้าจุดห้า ปี Super Bounty Fest ครับผมสาม step นะครับผม step แรก สี่สิบ อีกสอง step ห้าสิบ นะครับผมนะรอบหนึ่งใช้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบ เพชรใช้ทั้งหมด ยี่สิบ รอบการันตีที่ สองพันแปดร้อย เพชรครับผม แต่ก็แต่ละ step มันก็จะได้เศษ ตัวละครของ lucci ด้วยนะครับผมใครได้ lucci ด้วยแล้วก็ได้เศษทองน้อย ที่แน่ๆโอ้โหน่าจะได้เวลมากกว่า หกสิบ อยู่แล้วนะครับผมนะ ไปเราจะมาลอง เปิดกันว่าจะออกสักกี่เพชรนะครับผมนะ ถ้าไม่ออกเราก็จะเอาไปถึงการันตีเลยนะครับผมนะแต่ถ้ามันออกเราก็จะหยุดทันที <laughs> เก็บเพชรไว้เปิดตัวอื่นไงล่ะครับ มา step แรกเกลือเลยข้ามมาเลยดีกว่าฮะ มันก็ต้องเกลืออยู่แล้วครับผมเพราะว่า ไอ ดี หลักผมเปิดไปแล้วนะ อ่าสองร้อยกว่าเพชรนะได้คาคู่มาห้าดาวนะครับผมส่วน lucci ไม่ออกนะครับผมแล้วก็
แรงมากเลย
ช่องเน็ต เอส เอส ที วี เขาหัวเสียเขาเปิดไม่ออกนะผม ไอดี
ผมได้แล้วพี่
หลักนะครับผม อันนั้นไม่นับว่าเรียก lucci อันนั้นเรียกอุนจิ <laughs> มาผม step ที่สองกล่องแดงทองทองมาสองสามสอง จี อาร์ไม่ละโอ้โห
ผู้ติดตามผมสองร้อยผมแจกผมแจกไอดีเลย
สิบสี่ จี อาร์ ฮะ
ผมแจกไอดีเลยคนคนติดตามคนติดตามสองร้อยแจกไอดีเลย
ไอดีหลักปะล่ะ อ่าฮะ
ผมแจกไอดี ที่มี X ห้าตัวเลยแจก
ไม่ใจโอ้ได้เบรามี่มาหนึ่งตัวครับผม ออกมาทำไมล่ะเบรามี่ จบไปสอง step ได้สี่ดาวมาหนึ่งตัวครับผม เออโห ไปครับการันตีก็ถือว่าไม่แพ้นะครับ อี เอ็กซ์ ตัวนี้
แพง
การันตีมาถูกแค่นี้ผมว่ามันน่าจะมีตัวที่สองมาแน่นอนเลยนะครับผมเก็บเพชรไว้เปิดตัวที่สองด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูเข้ามาชมก็กดถูกใจกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกด ช่อง เน็ต เอ็น เอส ที วี ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเออเฮ้ ใครที่สนใจไอดีดองสวยๆก็สามารถทักไปหาพี่ Nut ruttapol ได้เลยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับผม
เอาพี่ทำไม
ราคาถูกๆครับผมไปฮะ
ทำไมเฟซไม่มีข้างบนแล้วครับพี่
<laughs> โดน โดนแบนครับผม <laughs>
ตอบแล้วครับสบาย
เอ อเสียใจอ่ะสุ่มไปร้องไห้ไปทำคลิปไปร้องไห้ไป JM adi จบซะแล้วครับผมเจอกันใหม่สามเดือนหน้า JM adi นะครับผม
จริง
<laughs> ใช่ก็สามเดือนเก้าสิบวันนะฮะ
เจอกันปีหน้า
ก็ ใช่ใครที่เคยติดตาม JM adi ก็มาติดตามช่องนี้ได้นะครับหูยได้จาบาเฉยโอ้โหจาบาออกอ่าตุน แต่เสียดาย ไอ ดี นี้มาแล้ว
เอาได้วิวลงวิวร้อยเลย
เออ ไอ ดี นี้ผมมีแล้วไงจาบา ทำไมผมไม่ออก ไอ ดี หลักแบบนี้วะ โอ้โห มันค่อนข้างที่จะกระตุกนะ พอดีมีคนเล่นเยอะนะครับ มาได้จาบามาอีกแล้ว ไปครับ ลุยต่อครับผม มาเป็น โอ้โห กล่องแดงอีกแล้วฮะ ธงดำข้ามไปเลยครับผม โอ้โห โทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วเริ่มกระตุกแล้วนะครับเนี่ย
โอ้ยอย่างนั้นเลย
ไปครับมาดูซิว่าเราจะได้อีกสักกี่ตัวกัน
แรง ล้าน
เอาผมจะได้การ์ดดำอีกทีหนึ่งแล้วนะเนี่ย ฟังกี้มา โหยกล่องดำ ธงล่ะ ธงทองยี่สิบเจ็ด ภูทองไปขอรู้หน่อยฮะ เฮ้ยอย่าเครื่องกระตุก กระตุกอะไรตอนนี้ นะครับ ไปแบบเร็วๆสายวิ่งมาหนึ่งตัว เป็น โอ้โห ฮาคูบะซะงั้น ต้องเป็น lucci สิ
ลูกจี
ไปครับผม
ลูกจี
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเอาดวงไปเปิดกับ ไอ ดี หลักไปหมดแล้วนะ ไปครับผมไปกันต่อฮะ ต่อกันแบบยาวๆครับผมมาคนเดียวแบบนี้ ข้ามไปเลยฮะ ไม่มาว่ะ หมดไปแล้วโอ้ สามร้อยแล้วนะเนี่ย ไม่มาสักตัวเลย
สื่อกับโทรศัพท์ขนาด
<laughs>
นี่เดี๋ยวลูกเลยครับเออมาให้กำลังใจ
ไปครับ
เออ
ไปครับผม ไปฮะ ขอ ไอ ดี สวยๆหน่อยครับผม ขอตัวเมตาเก็บไว้ปั้นหน่อย โอ้โห ไม่มีข้ามครับผม สายหมัดมาเป็น มิสเตอร์ทูฮะ มิสเตอร์ทูบอลเคลก็มาข้ามไปเลยฮะ
จริง
มาตัวเดียว อะไรนะ
ดึงก็
<laughs> คนเล่นเยอะเนาะ คนเล่นเยอะวันนี้นะ คนเข้าเยอะ
ใช่ครับใช่
อ่าได้การนำมาอีกหนึ่งใบครับผม
เด้งจนเครื่องร้อนนะครับบอกไม่พอเหมือนกัน
ไปครับผม สเต็ปที่สามฮะ รอบที่สามครับ
โอ้ย
เฮ้ย กล่องแดงมา ธง
ครับนะ
ธงแดง โอ้โห ทำไมไม่ธงวะ เออ
ใส่เกลือสักหน่อยมันจะไม่พูด
ยี่สิบเจ็ด ที อาร์ โห ทำไมวะ ให้มาสักตัวหน่อยสิครับผม ไปฮะ
ดึงออกสื่อ
ไป เป็น อู้ ไดโอเด้งมาอีกตัว
โอ้ได้ใคร
โอเด้งขาวสิครับผม โอ้โห
จริง
เออ ใช่
อย่าอย่าอย่าซื้อว่า
เอามาดูสิ ไม่เชื่อนะ
ผมไม่ได้มักได้คนเหมือนน้องสี่สิบแปดผมมักเลยเว้ย
เออมามาดูมา ถ้าออกจริง ถ้าสเต็ปนี้ออกโอเด้งจริงขอให้ช่อง เอส เอ ที วี โดนแบนนะครับผม
โบราณ
เออ อืม มาครับ
ตื่นเช้ามาช่องของคุณโดนแบน ปีเหรอ
ไปฮะ
โซเฮ็ดเอาโซเฮ็ด
ผมก็เลิกทำไปเลยแหละครับ ไปครับผม
ไปป่า lucci กันทุกคน
หมดหมดไปแล้ว สี่ร้อยเพชรครับ ยังไม่เห็นสักตัวเลยฮะ <laughs> โอ้ข้ามครับ
เดี๋ยวเงินเดือนออกเอาวันพีช
เออ
เพชรยอมมาเพื่อซื้อ
อ่าดึงเลทหน่อย ดึงเลทหน่อย
โซโล่เล่นยาก
โซโล่นี่เหรอ
ไปฮะ ไม่ใช่จะเวลเจ็ดสิบเลยปะเนี่ย ถ้าได้หนึ่งตัว ถ้าสุ่มครบรอบการันตีได้เศษทองขนาดนี้ ข้ามครับ ยังไม่เห็นแม้แต่เงาทั้งสองตัวเลย โอ้ ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อฮะ หมดไปแล้วห้าร้อยฮะ ไปครับ ไปกันต่อ โอ้โหเย้ย ข้าม สายโล่ มังกี้ดีกราฟมาหนึ่งตัว เป็นสายวิ่ง ข้ามไปอีก อือหือ ได้วีแอนกราฟ ทำไมคาคูไม่ออกเลยฮะ ไม่ออกแม้แต่คาคูเลยนะครับ สุ่มไปทั้งหมดห้ารอบแล้ว ไม่ได้สี่รอบแล้ว ไปครับ ไปกันต่อฮะ ไป โอ้โห โอเคฮะ ดวงผมคงหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ ไปฮะ ไปกันต่อครับผม โอ้โห ข้ามไปอีกทีฮะโอ้โห
โอ้โหเนี่ย
เอาไม่ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้
โอ้
เกมก็เข้าไม่ได้เครื่องก็ค้าง
น่าสงสาร
โอ้โห
นะครับ จินเบมา ผมไม่มีกล่องสมบัติ โห รอบนี้ไม่ได้อะไรสักตัวเลยรอบนี้ข้าม
ผมว่าควรลบเกมทิ้งนะครับ แล้วก็ไปหาเกมใหม่เล่น
โอ้โห ออกจากตู้หน่อย อ่ะ อีกรอบ โอ้โทรศัพท์ค้างแล้วล่าสุด
นะครับ
เฮ้ โทรศัพท์ค้าง จาน
โอ้เอาซิเก็ตก็พอนะนี่
โอ้ไปฮะ
ไปนะ
ไปกันต่อครับผม โอ้ เออ มันต้องแบบนี้สิ จาน
ไม่ออก
โอ้โห ตรงดำ ข้ามมา สายวิ่ง สายวิ่งก็ออกดีจัง เป็น โอ้โห เมาโก้ฮะ อือหือ ได้เมาโก้มาฮะ
คอมกู
อืม จะเอาให้ถึงยี่สิบรอบเลยได้ไงเนี่ย ให้เวลาผมได้ตัดต่อคลิปหน่อย ไปฮะ มาคนเดียวอีกกล่องแดง ไม่ขาดอย่างใดก็ขาดอย่างหนึ่งเนาะ ข้ามครับ ข้ามไปเลย โอ้โห ได้อาภู โอ้ ไปกันต่อครับผม เหลือให้ผมมีเพชรได้เปิดสุ่มต่อตู้ต่อไปหน่อยเถิน ไปครับ
เริ่มบนบาน
เออ
ว่าอะไรกันไหม
ให้เหลือผมไว้สักสองพันเพชรหน่อยครับ โอ้โห ยึดเป็ด <laughs> โอ้จาน
เดี๋ยวมาดูนะครับผมจะสุ่มห้าสิบเพชรนะครับออกก่อนสองพันเพชรนะครับ
โอ้ผมดีนะที่ผมสุ่มไอดีหลักไปแล้วนะ อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย สงสัยคนอื่นเขาปูดไปหมดแล้วมั้งเนี่ย เออ อาจจะแบบวันนี้เขาใส่แค่ร้อยตัว คนได้ไปหมดละ
อืมไม่ไปครับ
เออ
ในอนาคตมีผม
<laughs> ห้าสิบเพชรก็ยังจะลุ้นอีกเหรอ
รู้ครับสำหรับผมนะ
<laughs> ไปครับผมนะ
ผมเก็บวันละเล็กวันละน้อยผสมเล็กผสม
มากล่องแดงมาแล้ว lucci มาแล้วสเต็ปนี้ ธงทองครับ สามสอง ที อาร์ มันต้องเป็นของผม lucci อ่ะ เออผมจะได้ทำรีวิว lucci หน่อย เดี๋ยวคาคู่ผมไปทำใน ไอ ดี หลักนะ ไอ ดี หลักผมได้ห้าดาวนะครับผม ผมได้ lucci ห้าดาวครับ เฮ้ย ลูฟี่ไม่เอา ลูฟี่มีแล้ว มาครับผมโอ้ยเครื่องกระตุกแบบนี้ lucci มาแน่
คนละตู้นะเนี่ย
lucci มาแน่ จิมาแน่ โอ้โหเป็นสายโล่โอ้โหคาคุเฮ้ยคาคุมาแล้ว
ร้องไห้อีกแล้วครับผม
เออ lucci
ร้องไห้อีกแล้วครับผม
lucci มา lucci มาหน่อยฮะ lucci มาหน่อย โอ้โหนะอย่างน้อยก็ได้คาคุมาหนึ่งตัว หมดไปหนึ่งพันเพชร <laughs> ได้มาตัวเดียว
ไม่มีคนได้นะพี่ฟอส
ไม่เป็นไรไอ้นี่หลักผมได้ละ ไปครับผมต่อไปฮะ ไปกันต่อฮะ ข้ามครับ
โอ้ยจะหวัง
ไม่มีเอ้ยได้คิงมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะโอ้ยคิง
โอ้
ห้าดาวแล้ว
โอ้โห
ไอดีนี้น่าเล่นนะครับผมผมน่าจะ ไว้แจกรอบหน้าให้เพชรมันหมดก่อน ขอให้มียอดซับถึงสักร้อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม เปิดใหม่นะ ช่องเดิมนี้เปิดมาสามปีถึงจะได้ซับถึงร้อยนะครับ <laughs> มาแล้วฮะกล่องแดงเรียบร้อยฮะ lucci มา lucci มาชัวร์ฮะธงทองครับ สามสอง ที อาร์ ไม่มาตอนนี้จะมาตอนไหนครับ อ่าฮะผูทองเรียบร้อยครับ แมวเป้าเรารอนายอยู่ เป็นสายวิ่ง lucci มาเรียบร้อย ว้า ได้แล้วเว้ย โอ้ พันเพชรฮะ ได้แล้วครับผมโอ้โห
ไม่ค่อยดีใจครับ
คอนเทนต์เนาะคอนเทนต์
เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นภาษาห้าสิบ
โอ้โห
ผมจะสร้างเป็นหนังให้ดู โอ้โหมันของแท้
น้องจะขิงโคขิงคนข้างๆขนาดนั้นเลยเลย ครับผมผมได้แล้วหมดไปทั้งหมดกี่เพชรวะเนี่ย หนึ่งพัน กว่าๆนะครับ ได้มาแล้วที่สุดเนี่ยก็ได้มาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับผม
ถ้าได้ผมจะดีใจนะครับผมห้าสิบ
โอ้โห
ขิงพี่จอนเลย
จี มาฮะ มาเราจะมาเปิดอีกสองครั้งพอนะครับ เราจะเก็บเพชรไว้สุ่มตัวหน้าก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม กดถูกใจกด Subscribe ได้แต่อย่ากดรายงานนะครับผม ข้ามครับผม อ่าฮะ เดี๋ยวรอครับครบรอบอ่าหนึ่งร้อยซับเดี๋ยวผมมาแจก นะครับ นะตอนนี้ก็ใกล้แล้วผมอีกแค่เก้าสิบซับ นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าเข้ามาดูนะครับ อ่าฮะ ไป ไปครับผมสเต็ปสุดท้ายส่งท้ายฮะ เรียบร้อยส่งท้าย lucci อีกตัวคาคุอีกตัวไปเลยสิครับ โอเคเดี๋ยวผมไปยัดคาคุผมมีเศษอยู่นะครับ
พี่ตาย
ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ปลาภูทองฮะ ขอเถอะ ขอเถอะหน้าเพื่อน ขอเถอะหน้า เป็น เป็นเป็นตัวอะไร เป็นตัวอะไร สายวิ่ง lucci มาไหม โหเป็นควีนไซบอร์กนะครับผม โอ้ส่งท้ายด้วยเจ้าควีนไซบอร์กกระปอมเดินได้นะฮะ เรียบร้อยก็จบไปสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับผมนะ ใครที่เคยกดซับช่อง JM adi ก็มาสามารถโอ้โหแม้ได้ตัวเดียวเราก็ได้เศษทั้งหมดตอนนี้ได้เวลเจ็ดสิบแล้วนะครับผมนะถ้าการันตีผมน่าจะได้สักเวลแปดสิบนะครับ ได้ตัวเดียวนะมาดูตัวมันสวยไหม เอาไซวาไซวา รุจิรุจิ
สงสารของที่เจ้า
อืมตัวค่อนข้างสวยเลยนะฮะโอเคเปลี่ยนร่างได้ คูโดกัน
ต่อไปหนวดดำสู้กับลูฟี่เหรอ
อืม มันยังสู้กับรอไม่จบเลยหนวดดำ นี่โอ้ใส่หน้ากากโคตรเท่ โอ้ท่าวิ่ง อืม ไม่มีรูปเสือให้ดูเหรอ
เนี่ย
น่าจะมีเป็นรูปเสือให้ดู ก็จบไปสำหรับคลิปนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ